ไอ้แบงค์เดี๋ยวถ้ามันมากูจะเข้า ที พี และ ulti นะ โอเคปะ
จัดไปแต่กูเศษนะ
มึงมีปืนเปล่า
มาอยู่เพื่อนมี
กูจะไม่เป็นละไอ้ปอน พี เค เฮียไม่ไหวละทีนี้แม่ง
เอามามา
เจ้าไม่ไหลสัตว์ คิวจอยร้อยสิบพระเจ้าไหมล่ะ เจ้าไหมล่ะ
พระเจ้าไปแว่งมันเกิดมาพระเจ้า
โดน slow ไม่พอ slow จากใคร slow จากไอ้แบงค์สุดยอด
ใช่ไหม
อยู่ลองอยู่ลองอยู่ลอง ลองสองตัวเลยมั้ง
มามาบอมอยู่นี่บอมอยู่นี่บอมอยู่นี่
ลองสองตัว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 
ใส่
แบงค์นะครับแบงค์นะครับเราดูแล้ว
อีกตัวหนึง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 
เออเออเออ อีกตัวหนึ่งเดินเข้าเข้ามาปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกู search
เวลาแม่นยังอ่ะ
ดูแล้ว
โดนดิ
แม่งนิสัยเสียมากเลยถ้าไม่ติด slow มึงกูได้แล้ว
พูดแต่ผมว่าถือสโลพระเจ้า ไอ้ไปพูดสโลปุ๊บกูถือสโลเลย
ไหนไหนไหน
โอ้โหเฮียยิงไม่โดน
ให้เอ็ดไหมหรือว่าไม่เอาเอ็ด
ไม่เอา เอากูเอ็ดแล้วเหรอกูขอดีทางนั้นอ่ะ
ถ้าเป็น
ไม่รู้มันอยู่ไหนอะเด็ก หัวยิงแล้ว
เอ้ยบิ๊กแทงกิ้ว
Must I do everything?
เอ็ดมา
Reload.